สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องคะ มาพบมาพ้อกันก็เป็นในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 11 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2566 กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะ มื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ จากปู่บุญมีนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาตัวเลขของปู่บุญมีเข้ามาเป็นเลขขันน้ำมนต์ 527 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ ได้มาแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง ตัวเลขแนวทางจากปู่บุญมีนะคะ สิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร เจริญพร
ค่ะ มาติดตามถามข่าวเรื่องอันตัวเลขนี่แหละค่ะปู่
ที่ไหนเรามีผู้โชคผู้หมานบ่ล่ะ จะถามแต่ตัวเลขไป
<laughs> ถามแต่ตัวเลขค่ะปู่
ถามแต่ตัวเลขไปก็บ่โชคบ่หมานนี่ไปเนาะ
เอา งวดนี้ละเพิ่นสิโชคสิหมานอยู่นี่ค่ะปู่
เอาเลขเด่นใส่เลขวิ่ง เอาเลขวิ่งใส่เลขเด่นนี่ก็ถืกกันก็
ค่ะ
เลขข้ามเศียรเนาะก่อน
จ้า
เลขข้ามเศียรก็มี 5 มี 2581 2581
2581 ก็
ข้างบนมันก็มี 369
369 ค่ะ
ข้างซ้ายมันก็มี 470
470 ค่ะ
เราวิ่ง 369
วิ่ง 369 เอาละข้างขวาล่ะคะปู่ มีตัวใดนะคะ
ข้างขวาก็มี 470
นะ ปู่ขึ้นมาข้างซ้าย 470 ค่ะ
เปลี่ยนให้มันถืกข้างขวาก็ได้
เอาข้างขวานี่ 470 นะคะปู่ ข้างซ้ายเลยค่ะปู่บัดนี้
ข้างซ้ายก็ 2581
2581 ค่ะ จ้า
ก็วิ่ง 369
จ้า
เด่นอีก 25
เด่นตัวไหนนะคะปู่
เด่น 2 กับ 5
2 กับ 5 ค่ะ
แล้วก็มาแยกตัวออกก็ 21
21 ค่ะปู่
51
51 ค่ะ
25
25 ค่ะ
58
58 ค่ะ
51 โอ้ 81
81 ค่ะ
28
28 ค่ะ
วงกลมไป 21 51
ค่ะ
52 25
ค่ะ
จะมีส่ำนั้นแหล้ว
ค่ะ ปู่ฝันบ่คะงวดนี้
ล้านเปอร์เซ็นต์ เขียนล้านเปอร์เซ็นต์ไว้
นี่ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะปู่ จ้า
บัดนี้เลขน้ำมนต์
จ้า
เลขน้ำมนต์สองคู่
ค่ะปู่
650
650 ค่ะ
651
651 ค่ะ
013
013 ค่ะ
คู่ที่สองนี่ก็ 635
635 ค่ะ
31
31 ค่ะ
39
39 ค่ะ
อันนี้มาบ่ได้มา 2 ล้านเปอร์เซ็นต์ สองตัวให้ซื้อสองตัวกลับด้วย
จ้า อันน้ำมันเอ้ย
ไปกลับมา
ขันไอ้น้ำมันต์มีสองเทื่อบ่คะปู่
มีสองคู่
อ๋อ มีสองคู่
เฮ็ดเทื่อเดียวสองคู่
อ๋อ ค่ะปู่
จักสิเอาคู่ใด
<laughs> ค่ะ
เอาเรียกเอาเด้อ เอฟซี เรียกเอาคู่ใดก็เรียก
ค่ะปู่ ค่ะ
วันนี้เลขฝัน
จ้า
เลขฝันวันที่ 16 มิถุนายน
จ้า
เลขที่ฝันได้คือ 568
568 ค่ะ
559
559 ค่ะ
568 59 สองตัว
59 กับ 68 บ่คะปู่
เออ 68 กับ 59
จ้า
สองตัว
จ้า
กับ 65 นำ
65 นำค่ะ
นี่กันนั่นล่ะ
ฝันว่าจังไหนนะคะปู่
ฝันเห็นงู
ฝันเห็นงูบ่คะ
งูใหญ่
จ้า
มันสิออก 70 เพราะว่าตีว่างูใหญ่มันก็เป็นเก้า
ค่ะ
ผู้จังหนึ่งตีเก้า ผู้หนึ่งตีเจ็ด
แม่นค่ะ ผู้จังหนึ่งก็ตีเจ็ดนะคะปู่
งูสิมากัด
กัดได้บ่บัดนี้ปู่ มันกัดได้บ่
ปู่จับคอมัน
ค่ะ
จับคอมัน มันก็เลยอ้าปากขึ้น
ค่ะ
มันก็หักแขวมัน
ค่ะ
พอหักแขวแล้วมันก็หักแขวดังเปาะโลด มันก็อ่อนยวบลง มันเลยบ่ได้กัด
ค่ะปู่
งูก็งูมัน หัวมันก็ หัวเป็นเหลี่ยม เป็นสามเหลี่ยมแหมหัว
ค่ะ
ที่ว่าพญา ที่ว่า คือจั่งเขาเจ้าออกโทรศัพท์ให้เบิ่งน่ะ พญานาคมัน เขาเจ้ามันเป็นพญานาคหรือเป็นงู หัวคือสามเหลี่ยม
ค่ะ
ก็มีเท่านั้นล่ะ ฝันสั้นๆ
ค่ะปู่
คันว่าได้หักแขวงู
ค่ะ
แต่ผู้ตีคิ้วก็ตีเอาเองเด้อ
ตีเอาเองนี่แหละ
แค่ตีเอาเองนะ จะเสีย จะให้ตะปูตีให้หลาย ค่ามันตีหลุยมันนั่นเลย
ค่ะ
มีส่ำนี้ล่ะ
ค่ะปู่ ค่ะปู่
อย่าลืมมาทางเก่าเลยพุ่น ทางเก่าพุ่น
จ้าปู่
อย่าลืมมาแต่ทางเก่า มันก็บ่ได้มาจักเทื่อ
ค่ะปู่ จ้า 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 ค่ะ ขอบคุณปู่หลายๆ นะคะ ปู่ กราบนมัสการนะคะ
อายุ วรรณะ สุขะ พลัง เจริญ เจริญ
ค่ะ สาธุค่ะ จ้า สาธุค่ะ สาธุค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แนวทางตัวเลขจากปู่บุญมีนะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาเนี่ย ตัวเลขของปู่บุญมีเล่าเข้ามาเป็นเลขขันน้ำมนต์เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ เข้ามาเป็นเลขขันน้ำมนต์นะคะ เข้ามาเป็นเลข 527 นะคะ 527 เป็นเลขขันน้ำมนต์เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอาไปมาเบิ่งตัวเลขสำหรับงวดนี้นะคะ แนวทางจากปู่บุญมีค่ะ งวดนี้ปู่เราบอกว่าวิ่ง 3 6 9 นะคะ วิ่ง 3 6 9 เด่น 2 กับ 5 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ บัดนี้เลขข้ามเศียรพระนะคะ ทางเทิงนี่ 369 มาฝั่งทางนี้ 470 ฝั่งทางนี้ 2581 นะคะ ปู่ก็เลยจับคู่ออกมาให้ดังนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ได้มาเป็น 21 51 25 58 81 แล้วก็ 28 ปู่วงกลมสามคู่นะคะ 21 51 แล้วก็ 25 นะคะ บัดนี้เลขขันน้ำมนต์นะคะ เลขขันน้ำมนต์มีสองขันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ปู่แล้วว่ามีสอง มีสองคู่ว่าซั่น เฮ็ดพร้อมกันทั้งสองคู่นะคะ พ่อแม่พี่น้อง แอดเอามาร่วมกันเลยเด้อค่ะเด้อ เป็นตัวเลขทั้งเบิดหกคู่นะคะ มี 650 651 013 635 31 แล้วก็ 39 นะคะ แล้วก็มีเลขความฝันพร้อมเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ เลขความฝันของปู่บุญมีนะคะ มี 568 559 59 68 กับ 65 พี่น้องคะ อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกตัวค่ะ นำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเป็นแนวทางหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยๆ เฮงเฮงปังปังค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ และก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากปู่บุญมีค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ